นี่คือบันทึกย้อนหลังการทำงานวันที่ ยี่สิบห้า สิงหา ณ Willow Street House ของบริษัทตรวจสอบสิ่งลี้ลับ อ้าว มาถึงได้แล้วเนี่ย สวัสดี ผมชื่ออเล็กซ์ ผมมาทำงานนี้แทนสมชายในเวลาที่เขาไม่อยู่ แต่ว่าไม่ต้องห่วง ผมไม่ใช่มือใหม่และผมรู้ดีว่าผมควรทำยังไง ผมเตรียมของทุกอย่างที่สามารถโยนทิ้งได้จนเสร็จ และวิ่งเข้าไปในบ้านให้เร็วที่สุด เพราะว่าผมจะจัดการกับผีตัวนี้ให้เร็วที่สุด แต่ว่าผมไม่ได้เอะใจหรือรู้อนาคตเลยว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับผม ใช่แล้ว มันคือเสียงของการเขียนหนังสือ ผมรีบวิ่งกลับไปหยิบของที่เหลือเพื่อจะตรวจสอบชิ้นของผีให้เร็วที่สุด เพราะว่าผมไม่คิดเลยว่าหลักฐานชิ้นแรกจะออกมาเร็วขนาดนี้ ผมรีบเดินกลับเข้าไปในบ้านพร้อมกับ Spirit Box เพื่อลองคุยกับผีเพื่อจะได้หลักฐานชิ้นใหม่ และก็พยายามเปิดไฟในบ้านเพื่อเช็คดูว่าโครงกระดูกหรือของเล่นของผีมันอยู่ห้องไหน ใช่แล้วมันคือเสียงเดินของผี ผมรู้สึกว่าผีตัวนี้เป็นผีที่ค่อนข้างจะแสดงตัวเร็วมากเลยนะ ตั้งแต่ต้นเกมเลย ผมเดินสำรวจบริเวณบ้านไม่นาน ผมก็เจอกับเจ้ากระดานอุยจา ซึ่งมันจะเป็นของที่จะช่วยทำให้ผมสามารถสื่อสารกับผีได้โดยตรง แต่นั่นก็ยังไม่ทำให้ผมตกใจเท่ากับสิ่งที่ผมจะเจอต่อไปนี้ บอกเลยว่าผมตกใจจริงๆ เพราะมันคือซากของสมชาย ใช่แล้วมันคือซากของสมชายที่ยังหลงเหลืออยู่ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเหลือมาได้ไง แต่ว่าผมไม่รอช้าที่จะถ่ายรูปมันเก็บไว้ เผื่อจะได้หลักฐานเพิ่มนะ ผมเดินสำรวจมาเรื่อยๆจนมาถึงชั้นใต้ดินและผมคิดว่าที่นี่มันแปลกๆแล้ว คือผมเจอประตูเปิดปิดเองและเจอสิ่งของต่างๆที่ผมเคยตั้งทิ้งไว้ก่อนที่ไฟจะดับ ตอนนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าบ้านหลังนี้มันไม่ธรรมดาแล้ว และนี่ไม่ใช่เรื่องปกติแน่นอน แต่สัญชาตญาณของผมก็บอกให้ผมถ่ายรูปเก็บไว้ เผื่อว่าผมจะได้เงินคูณสองจากการมีหลักฐานสองอย่าง ผมสำรวจไปสักพักและลองใช้ Spirit Box ดู บอกเลยว่าผมขนลุกมากและรีบโกยแนบออกมาจากห้องมันในทันที เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะเล่นผมหรือเปล่า หลังจากที่ผมแน่ใจแล้วว่ามันไม่ไล่ผม ผมก็ค่อยๆเปิดไฟและพยายามย่องออกไปนอกห้องอะนะ โอเค หลักฐานของผมมันครบสามอย่างแล้ว และผมไม่รอช้าที่จะออกไปแน่นอน แต่ว่าเพื่อความชัวร์ผมกลับมาเช็คหนังสืออีกรอบนึง และผมมั่นใจแล้วว่าผมรู้ว่ามันต้องเป็นตัวอะไรแน่นอน แต่ว่าความชิบหายมันกำลังจะเกิดขึ้นกับผม หลังจากที่ผมเปิดหนังสือเพื่อดูว่ามันคือชนิดอะไรกันแน่สิ หลังจากผมอ่านจบรอบแรก ผมเริ่มเกาหัวแล้ว เพราะหลักฐานทั้งสามชนิดนั้นไม่ตรงกับชนิดไหนเลย ผมเลยลองกลับไปอ่านใหม่อีกรอบ เผื่อว่าผมจะพลาดอะไรไป หลังจากผมอ่านอย่างถี่ถ้วนอีกรอบนึงทำให้ผมแน่ใจแล้วว่างานนี้มันไม่ธรรมดาและหลักฐานทั้งสามชนิดนั้นไม่ชี้ไปที่ตัวใดตัวหนึ่งเลย แสดงว่าบางทีที่นี่อาจจะไม่ได้มีผีแค่ตัวเดียว ผมพยายามเดินสำรวจบ้านนี้ให้ละเอียดขึ้น และผมกลับมาพบกับกระดูก มันเป็นสิ่งที่ผมพลาดไปในการสำรวจครั้งแรก ซึ่งผมไม่เจอชิ้นส่วนของสมชายอีกแล้วตอนนี้ ผมกลับไปที่รถเพื่อจะลองใช้กล้อง และนี่ยิ่งตอกย้ำผมว่างานนี้มันไม่ธรรมดาแล้ว ผมไม่มีทางเลือกมากนัก นอกจากต้องกลับไปและลองใช้ Spirit Box อีกครั้ง และเหมือนว่ามันจะได้ผล ผมมั่นใจแล้วว่าหลักฐานจาก Spirit Box นั้นต้องเป็นของจริงแน่นอน เพราะผมเช็คสองครั้งแล้วมันก็ดังสองครั้ง ถึงแม้ว่าห้องที่มันดังจะคนละห้องกันเลย ตอนนี้ผมสงสัยอยู่ระหว่างโยไคกับเชด แต่ว่าผมต้องเช็คให้แน่ใจว่าไอ้ Ghost Writing นี้เป็นของจริง ผมเลยทำการทุบมันดูแล้วลองจะวางใหม่ แต่ว่ามันวางไม่ได้ ทำให้ผมมั่นใจขึ้นไปอีกระดับหนึ่งว่า Ghost Writing อันนี้ต้องเป็นของจริงอย่างแน่นอน เอาจริงตอนแรกผมคิดว่าผมจะเดาแล้ว แต่ว่าผมลืมไปเลยว่าผมเจอกับกระดานอุยจา ผมเลยลองใช้มันดู ผมลองถามมันไปว่ามันอยู่ไหน แล้วมันตอบผมว่า below ซึ่งหมายความว่ามันอยู่ด้านล่าง ผมแน่ใจแล้วว่ามันเกิดด้านล่างจริงๆ แล้วผมลองถามมันว่ามัน aggressive ไหม ซึ่งมันไม่ เป็นเรื่องดีจริงๆเลย เพราะว่ามันจะไม่ออกล่าเราบ่อยแน่นอน หลังจากผมนั่งเล่นกระดานอุยจาสักพัก มันก็เกิดไฟดับ ทำให้ผมต้องลงไปซ่อมไฟด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง ใช่ มันยังไม่เลิกเล่นประตู และเหมือนว่ามันจะสนุกกับการเล่นประตูเป็นอย่างมากเลย และพี่แกก็ไม่ลืมที่จะหลอกผมก่อนออกไปด้วยนะ หลังจากผมกลับมาเช็คกล้องครั้งนี้ปรากฏว่ามันกลับมาใช้ได้ ทำให้ผมได้ข้อสรุปว่า เพราะว่าตอนแรกมันมีกล้องสองตัวแน่เลย มันเลยทำให้กล้องเปิดใช้งานไม่ได้ งานจึงตกมาเป็นของผมอีกแล้วในการที่เราจะต้องเอากล้องจากข้างบนไปติดตั้งด้านล่าง ซึ่งหมายความว่าผมก็ต้องกลับไปโดนพี่แกเสี่ยงหลอกอีกรอบหนึ่ง โอเค ผมหวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะต้องลงมาที่ห้องนี้อีกนะ หลังจากผมกลับมาที่รถผมก็ทำการเช็ค Ghost Orb ทันที และเป็นโชคดีของผมด้วย ผมเจอกับมันตรงหน้ากล้องทันทีเลย ผมไปหยิบหนังสือเพื่อเปิดดูเช็คอีกครั้งให้แน่นอนว่ารอบนี้ผมจะไม่กดพลาดนะ ผมนั่งดูหลายต่อหลายหน้าแล้วก็เทียบผีหลายต่อหลายตัวว่าแต่ละตัวมี evidence แบบไหนบ้าง ผมอ่านแล้วจนผมแน่ใจชัวร์แล้วว่าเจ้าผีตัวนี้มันจะต้องเป็นโยไคแน่นอนนะ เพราะว่าหลักฐานทุกอย่างมันชี้ไปที่โยไคแล้วอะผมตัดสินใจที่จะเอาหลักฐานไปส่งทันที ไม่รอช้าละ และก็ไม่ต้องเดานะ แตกตามระเบียบ
เสียใจด้วยการสืบล้มเหลว ผีคือ The Mimic ลาก่อน
บอกเลยว่าโคตร what the fuck คือแบบหลักฐานอย่างหนึ่งแต่ว่าผีมันออกอย่างหนึ่งเออไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้มา สามสิบ บาท
นี่คือบันทึกย้อนหลัง การทำงานวันที่ สิบหก สิงหาคม ณ Tanglewood Street House ของบริษัทตรวจสอบสิ่งลี้ลับ
เอาเป็นว่ามันคงเป็นอาถรรพ์จริงๆแหละสำหรับ Willow Street House อะเอาเป็นว่าวันไหนที่เราพร้อมแล้วค่อยกลับไปล้างแค้นมันก็ยังไม่สายนะ ผมเลยย้ายมาที่ Tanglewood Street House แทน หวังว่าที่นี่จะสืบง่ายกว่าที่นู่นนะ ผมพยายามใช้เทคนิคเดิมในการสืบเลยคือการเอาของที่โยนทิ้งได้มาทิ้งไว้ในบ้านก่อน และมันไวกว่าที่คิด ผมพยายามจะเซตของแต่ว่าผมไปต่อยโดนอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็น fingerprint นะ ผมรีบจัดของทุกอย่างให้เสร็จเพื่อผมจะได้กลับไปดูที่รถว่ามันมี Ghost Orb หรืออะไรไหม หลังจากมาถึงรถผมไม่รอช้าที่จะเปิดเช็คทันที แต่ดูเหมือนว่าไม่มี Ghost Orb นะ แต่ Ghost Writing อะมีแน่ ผมกลับมาในบ้านอีกครั้งพร้อมอุปกรณ์เพื่อจะสำรวจหาเบาะแสเพิ่มเติมว่ามันจะมีกระดูกหรือของเล่นอะไรไหม แต่เหมือนตานี้ดวงของผมจะไม่ดีเหมือนตาก่อน เพราะว่าผมใช้เวลาในการหาไปนานมาก แต่ก็ไม่เจออะไรที่มีประโยชน์เลย จนผมกลับมาแล้วเจอ jump scare และเจอปฏิกิริยาบางอย่างที่เกิดขึ้น เอาเป็นว่าผีตัวนี้มันค่อนข้างจะแสดงตัวไวกว่าผีทั่วไปมากเลย ผมกลับมาหาหลักฐานเพิ่มเติมในบ้านอีกครั้ง และผมได้เจอกับใช่ มันคือโครงกระดูก และได้ถ่ายรูปเก็บไว้เพื่ออย่างน้อยผมก็จะได้เงิน เพราะว่าผมยังไม่ได้หลักฐานเพิ่มเติมอย่างอื่นเลย ผมลองกลับมาเปิดดูว่าผีมีโอกาสเป็นชนิดใดบ้าง และผมได้ข้อสรุปว่ามันน่าจะเป็น Demon นะนะ แต่ว่าผมยังขาดอีเวนต์หนึ่งอย่าง แล้วก็ยังไม่แน่ใจเรื่อง fingerprint เพราะงั้นคราวนี้ผมต้องกลับไปเช็คแบบละเอียดอีกรอบหนึ่งให้แน่ใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันจะเป็น Demon และใช่สำเร็จรอบนี้ผมเจอรอยนิ้วมือ และผมถ่ายรูปเก็บไว้ ผมเจอผีกับตัวแล้วผมหยิบ smudge stick ขึ้นมา แต่ว่ามันไม่ทัน แต่อย่างน้อยผมก็มั่นใจว่ามันต้องเป็น Demon แน่นอน
ดีด้วยการสืบสำเร็จเรียบร้อย ผีคือ Demon
อย่างน้อยมันก็ไม่ได้แย่นะ แถมได้เงินมาเยอะด้วย